สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง joe ซ๊ะป๊ะอย่างนะครับผมวันนี้จะ พาเพื่อนๆไปเที่ยว ไปดูไอ้อะไรนะ สิงโตทะเล ตัวเล็กลูกสิงโตทะเลนะที่ Kaikōura นะครับก็ ตอนนี้กำลัง อยู่ระหว่างทางแล้ววันนี้มากับ คุณน้าที่บ้านนะครับ ก็ ขับ วันนี้ไม่ได้ขับรถเองนะก็มากับเขา เดี๋ยวรอมาดูกันนะครับที่ Kaikōura ว่า สิงโตทะเล baby seal หน้าตามจะเป็นยังไงนะผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อน จะพามาดูเขาบอกน่ารักมาก สมควรมาดูนะ ตอนนี้ก็ อ๋อมันเป็นทะเลสองฝั่งเลยเหรอ มาใกล้จะถึงที่เราจะไปดู baby seal กันแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ลงมากันที่จุดชมวิวนะ บรรยากาศแบบเพื่อนๆดูทะเลสองฝั่งเลย ทะเลซ้าย ทะเลขวา แล้วก็ ข้างหน้านู่นก็ภูเขาน้ำแข็งนะ ไม่รู้ชื่อว่ามันชื่ออะไร พักคนพักรถเดี๋ยวไปกันต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหาดนะครับ เขาก็จะบอก do not disturb seal ให้อยู่ห่าง สิบ เมตรนะ แต่วันนี้มันไม่น่ามา แต่เดี๋ยวเราจะไปดูไอ้อะไรนะ Baby Seal นะ มันจะเป็นอ่างน้ำแล้วก็ เป็นแมวน้ำเด็กๆอยู่เต็มไปหมดเลย ตรงนี้น่าจะตกปลาได้นะครับ เขา มีป้าย Fishing Game แปะเอาไว้ว่า limit ปลาอะไรที่กี่ตัวกี่ตัว แต่ก็ยังไม่เห็นใครมาตก เดี๋ยวไปกันต่อนะครับ นี่ก็ มาถึงจุดพักอีกหนึ่งที่นะ เราไปยังไม่ถึง อา seal colony นี่ก็เห็นปะ ตรงนู้นนะ ที่เป็น มันว่ายน้ำเล่นกันน่ะ เฮ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ มันเยอะมากเลยนะเนี่ยเพื่อนๆ เหมือนแบบ เป็นสถานอนุบาลเด็กก่อนที่จะไปลุยกลางทะเลจริงๆ แล้วพ่อแม่ไปอยู่ไหน ผมเคยเห็น พวกสิงโตทะเลอยู่ตรงที่ที่เราตกปลากันนะนะ ที่ไวแม็ก แต่ว่า ไม่เคยเห็นตัวเล็กอย่างเงี้ย ว่ายน้ำเล่นกัน <laughs> น่ารักว่ะ โอ้ เรานู่นตัวเล็กโดดลงมาแล้ว เราจะไปกันต่อนะ ไปดูกันที่ Seal Colony ต่อนะครับผม นี่ก็เป็นทางเดินเข้าไปดู Yeah. Baby seal. Oh, have a lot of baby seal. <laughs> Like a rock. <laughs> บรรยากาศดีมากเลยนะ เหมือนแบบเป็นสถานอนุบาลมันนะ พ่อแม่เอามาทิ้งเอาไว้ระหว่างวัน แล้วก็ออกไปหากับข้าวไปหาอะไรแล้วเดี๋ยว อยู่ตรงนี้นะ ห้ามไปไหนนะ เดี๋ยวกับข้าวมาป้อน เนี่ย
ที่ชื่อนุ้ยชื่อนุ้ยชื่อนุ้ยก็อยู่ตรงนี้
ก็ตอนนี้ทางเข้าไปดู Baby Seal ถูกปิดเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะ
ให้สองคนนั้นไปเขารู้ว่ามีอยู่ในนั้น
อ่ะ ไปใช่
แต่มันเป็นหน้า นี่มันเป็นอย่างนี้ไง
ไปไหม คือมีหลายคน คือมีหลายคนเข้าไปนะครับ แต่ว่าเรามาคิดดูละได้ไม่คุ้มเสียนะ เขาบอกห้ามเข้า แต่มันก็มีนักท่องเที่ยวหลายๆคนที่แบบฝ่าฝืนเข้าไปนะ แล้วก็คิดว่ามันไม่น่าคุ้มต่อการเสี่ยงเข้าไป เพราะว่ามัน อ่า มีกฎหมายมีอะไรอยู่เนาะ เขาห้ามเข้าแล้วก็คือก็ควรที่จะไม่เข้าไป สุดท้ายทริปนี้ขับรถมากันไปกับ สี่ร้อย กิโล แล้วก็ได้มาเห็น Baby Seal ตรงนี้ มีนอนกันอยู่เรียงรายเลย น่ารักมากนะ ยังไงคลิปนี้ผมฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ขอลาไปก่อนเดี๋ยวจะพาไป น่าจะไม่วันอังคารก็วันพุธนะ จะไปดูหิมะกันที่ Castle Hill หรือว่าที่ไหนสักที่หนึ่ง เพราะว่าในพยากรณ์อากาศหิมะมันจะตกนะฮะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ ลาก่อนละครับ สวัสดีครับ